สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ หลังจากมาแต่ปากซองเดินทางมาแต่บ้านนี่พู้นแหละ ไปร่วมยินดีงานผูกแขนบ่าวอ้วนเนาะ อยู่ปากซองก็เลยเดินทางกลับตอนแลงพี่น้อง กลับมาก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกเมื่อยแรงเนาะ เนื่องจากหนทางเข้าไปบ้านบ่าวอ้วนนั้น สิบกว่าโลหั้นป๊อด หนทางเข้าไปบ้านมันยากแรงเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้หินมีแต่คลื่นมีแต่อันนี้เนาะ ขี่รถจนเจ็บเบิดแอวแล้วก็ซามสิมาฮอดบ้านก็ร้อยกว่าหลักเนาะ ก็เลยแวะกินข้าวอยู่ปากเซก่อนแล้วก็จั่งขี่มาบ้านอีกก็พอดีฮอดบ้านก็พอดีเลิกเนาะ ประมาณก็เลยเมื่อยๆเพลียๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บรรยากาศตอนแลงอยู่หน้าบ่าวน้อยเองเนาะ พี่น้อง คลิปนี้บ่าวน้อยก็อยากอ่ามาถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องมี เอฟ ซี มักมาคอมเมนต์ตลอดในคลิปบ่าวน้อยเนาะ เวลาลงคลิปไป เพราะว่าส่วนหลายก็เห็นเพิ่นมาเม้นตลอด เนื่องเนื่องจากว่าเพิ่นมาเม้นว่าอั่น เม้นเรื่องอ้ายสุกเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็เลยอยากออกขอมาเว้าแหน่จักหน่อยเนาะ เรื่องอ้ายสุกนั่นนู่นนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเม้นอยู่ช่องบ่าวน้อยนั่นนี่เนาะ บ่าวน้อยก็เลยบ่ค่อยมักปานใดเนาะ บ่ค่อยมักอั่นเขาเจ้าสิมาเม้นเปรียบเทียบนั่นนี่ เอฟ ซี มาเม้นแนวนี้บ่าวน้อยคิดว่ามันมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เพราะว่าเราก็พี่น้องกันแท้แท้หั้นนะอยู่นำกันจั่งซี้ก็ยังมาเม้น เม้นใส่กัน มาเม้นแบบนี้มันสิเฮ็ดให้ อ่า หวังอยากให้เกิดความแตกแยกหรือว่าจั่งใดเนาะ บ่าวน้อยก็บ่เข้าใจคนที่มักมาคอมเมนต์แนวนี้หั้นนะ คันอยากคอมเมนต์ก็ ก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าก็ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแหน่เนาะ อาจจะอาจจะนี่อยากคิดเม้นจั่งใดก็เม้นหั้นนะบ่าวน้อยก็เลยแบบอยากขอนำหั้นนะว่ามาเม้นแนวนี้ สิเม้นให้ อ่า สร้างความแตกแยกบ่จั่งซั้นเนาะ เห็นมาเม้นตลอดดอก เวลาลงคลิปลงหยังก็ดี แต่ก็มักมาเม้นเปรียบ อ่า เปรียบเทียบว่าบ่าวน้อยหั้นเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอ้ายสุกว่าเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ มันบ่ค่อยอันนี้ปานใดพี่น้อง บ่าวน้อยบ่ค่อยโอเคปานใดเนาะ ที่มาเม้นแนวนี้ ที่จริงครอบครัวเรา อ้ายน้องเรา เราก็รักกันหั้นนะ รักกันแพงกัน บ่อยากให้ผู้ใดมาเซาะแซะ อยากให้เฮ็ดให้เกลียดให้ชังกันหั้นนะ บ่าวน้อยก็อันนี้เนาะ <coughs> ก็จักสิเม้นเพื่อหยังแหละแหละ อั่น คนมาเม้นก็เนาะพี่น้อง เบิ่งไปคันบ่มักก็บ่เบิ่งจั่งซี้ คันบ่มักเขาเจ้า คันบ่มักอ้ายสุกจั่งซี้ก็บ่ ก็บ่ต้องไปเบิ่งแล้วก็บ่ต้องคอมเมนต์หั้นนะ คันว่า คันว่าอันนี้ อันนี้ก็สิมาเม้นเพื่อสร้างความแตกแยกบ่หรือว่าจั่งใด บ่าวน้อยก็เลยอยากออกมาขอเนาะ ขอนำในคลิปนี้แหละ เพราะว่าต่างคนเขาเจ้าก็ต่างทำหน้าที่หั้นนะ ของไผของมัน ซึ่งอ้ายสุกเพิ่นก็ ก่อนสิมีช่องทุกคนก็เกิดมาญ้อนไผ คันบ่ญ้อนอ้ายเนาะ บ่าวน้อยก็บ่อยากให้ อ่า มาเม้นจั่งซั้นเนาะ คันบ่มักก็ ก็แค่ว่าเลื่อนผ่านจั่งซี้ก็บ่เบิ่งจั่งซี้ เป็นหยังต้องมาเม้นให้เพื่ออันนี้ นิสัยใจคอ ความคิดความหยังมันก็แต่ละคนมันก็ต่างกันหั้นนะ คันว่าสิเทียบใส่ให้บ่าวน้อย อั่น เป็นคืออ้ายสุก เก่งคือเลาก็บ่ได้ คันสิเปรียบเทียบให้อ้ายสุกเลามาเปลี่ยนเป็นคือบ่าวน้อยมันก็บ่ได้หั้นนะ ของความคิดมันก็แตกต่างกันหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบ เอ้อ บ่ค่อยสบายใจปานใดหั้นนะพี่น้อง คันแบบลงคลิปไปแล้วก็มีพวกมาเม้นเซาะแซะใส่จั่งซี้ บ่าวน้อยก็บ่สบายใจคือกันเนาะ นี่แหละสิมาขอนำส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่เว้าหลายดอก มีส่ำนี้แหละ ก็บ่อยากให้มาเม้นจั่งซั้นจั่งซี้อีกเนาะพี่น้อง หวังว่าทุกคนคือสิเข้าใจ อันนี้บรรยากาศตอนแลงเนาะ ป๊าด ปลาหลายคัก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ ปลาในหนอง พอจูบน้ำมาใส่ใหม่ ก็จูบน้ำใส่ตะกร้าอีก ตะกร้าหน้า <laughs> ให้ไอ้วินมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จักมื้อใดสิได้ดก จักหน่อยใกล้แล้วแหละ นี่ งามอยู่เนาะ ที่แรกก็ว่ามันสิห่าง แต่ว่าพอมาเบิ่งอีกบานพุยใส่แล้วก็ปลามันขึ้นก็คือจะว่างามอยู่ คือจะว่างามกว่ากะคนๆเขาเจ้าแถวๆเขาเจ้าเฮ็ดไกลๆนะ เฮ็ดหน้าแสง นี่ ไอ้นี่ตี้บ่อยากงามปานใด มันบ่ไหลฝุ่น ตัวนี้มันฝุ่นหนองปลาเนาะ ฝุ่นหนองปลาฝุ่นอันนี้ มันก็เลยเขียวงาม นี่ละ เดี๋ยวมาเบิ่งเอื้อยเนาะกับพี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดอีสัง โอ้เมื่อวานนี่ว่าสิไข้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่ปากซองน่ะหนาวคัก อัน อากาศประมาณ สิบหกองศานะตอนเช้า ขี่รถกลับมาก็ขี่รถก็หนาวคัก พออยากว่าสิบ สิบสามองศาพู้นแหละ ตอนขี่รถกลับมา ตากลมมานะ มาเบิ่ง
สบายดี
เฮ็ดอีสัง
เฮ็ดหัวให้เจ้าไหมควายสูมากินหญ้าให้มา
อ้อ
สบายด
กินข้าว
ถอีนออกเบิดหมดตัวเก่า
แม่น
มันไอ้นี่ มันคู
มันดอกหมดแล้ว
มันคู
มันล้มเองมัน
แม่น
ต้องเฮ็ดใหม่
ถอนออกเบิด
อือ
แต่มันคูเอง
ถอนออกเพราะว่า
มันคูเอง แล้วก็ถอนนำแหน่
ถอนถอนออกใส่ตัวใหม่
ปา เปลี่ยนใหม่เบิดบ่ พี่น้องเอ้ยเห็น เฮ็ดแต่เช้าพู้นบ่นี่
แม่นเช้าเฮ็ดฟังพูน
แต่เช้าเฮ็ดฟังพู้น
อืมแล้วแล้ว
มาฮอดพี่ เอาได้เลยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละบ่น้อยก็ อยากบอกไว้เนาะ เพราะว่าต่างคนเขาเจ้าก็ ต่าง มีดีคนละแบบหั้นนะ ก็บ่อยากให้ตัดสินกัน แต่ที่ ภายนอกเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง ตกมาค่ำแหละบัดนี้
แกงหน่อไม้
เบิ่งอีแม่แกงหน่อไม้
อืม
ได้มาแต่ไส
หน่อไม้ในกอ
อันเดียว
<laughs> สามหน่อ ออกทีละหน่อก็ได้มาต้มไว้เทื่อละเล็กละน้อยโฮมกัน
บ่ค่อยเป็นเนาะหน่อไม้ยาม
<laughs> อืม
แล้ง หรือว่าเราบ่รดมัน
โหดอยู่มัน
มันก็บ่เป็นเนาะ
เป็นจั่งใดดอกมันบ่แพ้ได้เป็นนำดินบ่
แกงหน่อไม้กินแลงพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ใส่ผักขาแซ่บ
อาหารแลงมื้อนี้เรา
หน่อยเดียวสวัสดีเด้อพี่น้อง
ใส่ผักขา
ดีแต่ส่ำตักบาทเดียว กินได้ก็บ่แซ่บ
สายป่านไม่ใช่ก็เห็นเงียบอยู่ มันนอนบ่
ว่า ไข้แรง
ไข้บ่
อืมยังไข้อีกอยู่ นอนอยู่ห้องกับพ่อ
เออ
มันบ่ให้เกิดตั้งไข้ขึ้นคืนมาแต่กี้มันแดงไข้แต่วานนี้ซื่นค่ะ บัดนั้นมันก็ ลงลงแล้วบัดมาแล้วไข้อีกย้านมันกินน้ำดัดกินน้ำเย็น ไข้ขึ้นแรงแล้วยากลง บ่ได้นอนนำมันอีกบ่จั่งใด
ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้า
ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม
เฮ็ดคลิปอัน
อ๋อ
เว้าเรื่อง เอฟ ซี เพิ่นมักคอมเมนต์หั้นนะมื้อนี้
ว่า
คอมเมนต์เกี่ยวกับอ้ายสุกนั่นแหละ
ว่า
ก็เลยแบบบ่อยากให้เพิ่น อั่น มาคอมเมนต์จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ มันสิเกิด
อ๋อ
มาคอมเมนต์เปรียบเทียบข้อยกับอ้ายสุกจั่งซี้
อ๋อ
ว่าอ้ายสุกเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้
เวลา
ข้อยเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
ว่า
บ่คือมาเปรียบเทียบว่าอยากให้อ้ายสุก คือบ่คือข้อยจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ
จั่งซี้ มันก็นิสัยคนละ
แม่น
ต่างกันเนาะ
อืม
ก็เลยว่า บ่อยากให้ คอมเมนต์จั่งซี้ เพราะว่ามันสิ
มันก็ธรรมดาเด้เนาะ
มันสิเฮ็ดให้เกิดความแตกแยกกันหั้นนะ
อืม
หรือว่าคันอ้ายสุกเลามาอ่านคอมเมนต์จั่งซี้เลาก็สิคิดจั่งใดเนาะ
อืม
เอฟ ซี มักมาคอมเมนต์แนวนี้ ฝากนำพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มา
จะได้กะครอบครัวเราเนาะก็อ้ายเอื้อยน้องก็อยากให้ก็รู้จักนิสัยก็ใจคอกันเบิดหั้นนะก็อยากให้รู้จักเอ้ยก็อยากให้ฮักแพงกันหั้นนะบ่อยากให้
แม่ อืม
มาเม้นเซาะแซะจั่งซี้ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง